สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาที่ตลาดโชคชัยสี่นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นตลาดกลางคืน แล้วก็มีตลาดสดด้วยค่ะ แล้วก็มีรถเมล์หลายๆสายผ่านนะคะ อย่างสายแปด สายเก้าสอง หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ที่นี่มีรถเมล์ผ่านหลายๆสาย แล้วก็มีทั้งปอแปดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตลาดตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขาย ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มนะคะ ปกติตอนนี้นะคะ ฝนก็จะปรอยๆอยู่ แต่ว่าหลายๆร้านนะคะ ก็จะมีการกางเต็นท์กางร่มแบบนี้นะคะ และร้านที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นไก่ทอดแบบไม่มีกระดูก ตามที่ไปถ่ายมานะคะ ก็คือไก่ทอดแบบไม่มีกระดูกเนี่ย หลายๆร้านนี่คือจะขายดีมากๆ เอาไปขายที่ไหนก็ขายดีนะคะ เป็นเมนูที่น่าทำกินมากๆ น่าลงทุนมากๆเลยค่ะ ตลาดโชคชัยสี่นี้เป็นตลาดถือค่อนข้างใหญ่และเป็นตลาดเก่าแก่มากๆเลยนะคะ มีของกินของใช้มีอะไรหลายๆอย่างเลยที่น่าสนใจนะคะ แล้วที่นี่ยังเป็นทางผ่านที่เราจะไปเข้าถึงลาดลาดพร้าววังหินนะคะ ก็จะมีรถกระป๋อที่เราจะขึ้นไปถึงโรงพยาบาลโชคชัยสี่ เป็นเปาโลโชคชัยสี่นะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ก็จะผ่านเข้าไปตรงนี้นะคะ เราจะขึ้นรถกระป๋อข้างหน้านี่เอง ของกินที่นี่มีหลากหลายมาก แล้วอย่างร้านนี้นะคะ ด้วยความเขาต้องทำของสดใหม่ทุกวันน่ะ พอเขาใกล้ๆจะหมดคนแล้วนะคะ เหมือนประมาณสักสองทุ่มแบบนี้ เขาก็จะเอามาใส่กล่องแล้วก็วางขายแบบนี้ ตอนเรามาซื้อแบบตอนดึกๆแบบนี้ก็จะได้ของที่ราคาถูกลงไป แล้วก็ราคาย่อมเยามากขึ้นนะคะ ก็จะมีให้เลือกสินค้าหลากหลายมากมายเลย แล้วที่นี้ยังมีราคาที่ยังถือว่าเป็นกันเองอยู่นะคะ ราคาไม่แพงเวอร์ อย่างร้านน้ำปั่นข้างหน้านี่นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองค่ะ อย่างน้ำปั่นที่ผลไม้นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายๆอย่างแบบนี้เลย มีน้ำส้ม มีน้ำผลไม้หลายๆอย่าง แล้วมีขนมปัง มีผลไม้อร่อยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่นี่ เป็นตลาดเก่าที่เขาขายกันนี่คือช่วงสมัยก่อนเขาจะเปิดเป็นตลาดโต้รุ่งเลยนะคะ เราสามารถเข้ามาซื้อของจะมาตอนดึกแค่ไหนก็ยังมีกินนะ แต่ด้วยเศรษฐกิจแล้วก็โควิดนะคะ มันก็จะ เบาๆลงไป ก็จะไม่ค่อยมีของขายเยอะ เพราะว่าอาจจะด้วยนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาเนาะ เมื่อเมื่อก่อนนี้ลาดพร้าววังหินหรือว่าตลาด โชคชัยสี่ตรงนี้นะคะ จะบูมมากๆเลย มีของกินที่แบบอร่อยๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีนะคะ บางร้านนี่คือเป็นร้านเก่าแก่ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น คุณภาพก็จะแบบแน่นคับเลยค่ะ อย่างมีร้านเต้าทึง ร้านสเต๊ะนะคะ ร้านผัด ร้านแกง ร้านทอด แล้วก็ขนมหวานต่างๆ แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ คือเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ขายกันมานานๆแล้ว และตรงนี้ก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บซึ่งมีหลายๆไส้นะคะ ราคาก็ไม่แพง เริ่มต้นที่ เจ็ดบาท แปดบาทนะคะ แล้วก็มีลูกละ สิบสองบาทก็มี ร้านนี้เลยค่ะที่พูดให้ฟังนะคะว่าหมูสะเต๊ะก็จะมีขายเป็นชุดนะคะ มีชุด สิบห้า ไม้ หกสิบ บาทเองค่ะ คือราคาก็จับต้องได้นะคะ ถือว่าราคายังไม่แพงเนาะ แล้วก็จะมีร้านค้ามีรถกระเป๋านะคะ ที่เราจะขับ คือนั่งรถกระเป๋านี่แค่ เจ็ด บาท แปด บาทเองนะคะ ก็จะไปจนถึงตลาด อ่า ตลาดข้างในนะคะ ของลาดพร้าววังหินนะคะ แล้วก็จะมีไปจนถึงโรงพยาบาลเปาโลเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายๆร้านนะคะ ที่เขาขายหมดแล้วเขาก็จะเก็บไป เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันนะคะ ว่ายังมีอะไรขาย สินค้าที่นี่นะคะ ราคาไม่แพงมาก ราคากำลัง กำลังดีเลยค่ะ ถือว่าบางร้านก็ถูกนะคะ เริ่มต้นที่ ห้า บาท สิบ บาทก็มีพวกขนมหวานนะคะ แล้วก็จะมีพวกหมูปิ้ง พวกไส้กรอก ของอร่อยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้ามาที่นี่นะคะ จะได้ของกินแบบ อร่อยๆมากมายเลย อย่างอันนี้ก็น้ำเต้าหู้นะคะ ก็จะมีเครื่องเยอะๆแบบนี้ค่ะ ก็มีหลายร้านด้วยนะ ใครเคยกินร้านไหน ก็ลองดูนะคะ แล้วข้าวขาหมูนะคะ ร้านนี้คือจะหมดแล้วอะทุกคนดูกระดูกหมู <laughs> ก็มีแบบโหร้านนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นท้ายๆแล้ว หมูกรอบก็ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม ชิ้นใหญ่มากนะทุกคน ที่นี่มีอาหารการกินแบบสมบูรณ์เลยค่ะ พอเราเดินไปข้างหน้านะคะ ก็จะมีตลาดสด ตลาดสดก็จะมีตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยนะคะ จนถึงขายทั้งวันนะคะ จนถึงเกือบๆ สามสี่ ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเลยก็มีนะคะ บางร้าน พวกขายผลไม้ พวกขายของกิน จะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ปลาเผาตัวละ เก้าสิบเก้า บาทเองนะ ผู้คนที่เข้ามาที่นี่นะคะ จะจอดรถได้ที่ด้านหลังนะ เมื่อก่อนจะไม่เสียเงินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเสียสัก สิบ บาทนะคะ ที่จอดรถถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะจอดได้หลายๆที่นะ ก็บางที่ก็ให้เสียเงินบ้าง บางที่ก็จอดฟรีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดการกันยังไงเนาะ แต่ว่าใครที่อยากเข้ามานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะ แต่บางครั้งก็หายากนะทุกคน หน้ากากหมูที่นี่นะคะ ขีดละ ยี่สิบห้า บาท แบบพะโล้นะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆ ใครชอบกินก็ โอ้ที่นี่อร่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ร้านนี้เป็นข้าวไก่สับ ไก่คือเขาจะเอาทอดแล้วก็สับๆๆนะคะ แล้วก็จะราดข้าวแบบนี้ราคาย่อมเยามาก ยี่สิบสามสิบบาทเอง ก็มีไก่ทอดที่ยังไม่สับนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ชิ้นละสามสิบบาทนะ แล้วก็มีร้านปลาทอดนะคะ ไก่ทอดปลาทอดปลาย่าง คือด้วยความอาจจะร้านนี้นะคะ เขาก็จะขายตั้งแต่เช้าๆนะคะ จนถึงช่วงนี้เลย เพราะว่าตลาดสดนี้เขาจะเปิดเช้าๆเนาะ ก็จะมีสินค้าหลากหลายมากเลย ถ้ามาตอนเช้ากระเพาะปลาที่นี่ก็มีนะคะ บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนนี่คือเขาจะมีต่อกันมาเลยเดินมาซื้อของสด แล้วก็ซื้อของกินกลับไปช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ก็จะได้ครบเลยค่ะ ปลาก็จะมีป้ายราคาติดไว้ชัดเจนเลยนะคะ ร้านขายดอกไม้ที่นี่นะคะจะมีเยอะมาก ร้านขายลูกชิ้นแบบนี้นะคะ เป็นเมนูทำกินที่แบบง่ายมาก แล้วก็ถือว่าขายดีเลยค่ะ ไม่ว่าที่ไหนก็ขายดีนะ เป็นเมนูแนะนำที่แบบหลายๆที่หลายๆเจ้าที่เอามาขาย ยังไงก็ขายดีนะคะ และร้านข้างหน้าของเรานะคะ ก็คือบรรยากาศข้างหน้าเราที่มองเห็นนะคะ ก็จะเป็นร้านตลาดสด ที่นี่มีขายหลากหลายของขายครบมากค่ะ ก็จะมีเสื้อผ้า มีรองเท้า มีชุดนงชุดนอนนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดแล้วค่ะ สินค้าที่นี่นะคะจะมีครบครันมากๆ เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าของขายที่นี่จะครบนะ มีของทุกๆอย่างเลย อาจจะมีไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่ามีให้ซื้อ เยอะๆมาก ข้างในตอนนี้ตลาดสดก็ยังไม่ปิดนะคะ ก็จะยังขายอยู่ กันเชียงปูนะคะ ที่เป็นกล่องๆ ก็มีขนมหวานเริ่มต้นที่ สิบ บาท สิบสอง บาทนะคะ ขนมเทียน ขนมสอดไส้ ขนมห่อ ข้าวต้มพวกนี้นะคะ ก็จะมีขายตลอดเลย ยิ่งช่วงเป็นเทศกาลนะคะ แถวๆนี้จะมีคนจีนเยอะเนาะ เขาก็จะขายของเกี่ยวกับของไหว้ ของ ของกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเยอะแยะมากเลย ถ้ามาตลาดโชคชัยสี่นะคะ ไม่ต้องไปไกลก็ที่นี่ก็มีครบนะคะ ก็ยังมีลูกค้าเดินผ่านมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ อย่างข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นผลไม้เนาะที่มองไกลๆไป ข้างหลังนะคะที่อยู่มืดๆนะตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถนะคะ คือจะขับ เราสามารถขับรถผ่านตรงเส้นนี้ได้เลยนะคะ ขับจอดข้างหลังแล้วก็ขับออกไปข้างหน้า ก็คือผ่านตรงตลาดแบบนี้ออกไปเลยค่ะ ปลาหมึกก็ตัวใหญ่มาก สินค้าที่นี่มีสินค้าที่หลากหลายมากเลย โดยเฉพาะผลไม้นะคะ ผลไม้นี่จะมีเยอะมากๆ และเป็นผลไม้ที่คัดเกรดสวยๆนะคะ ผู้คนก็ยังออกมาจับจ่ายใช้สอย ยังมาซื้อของกิน ยังมาซื้อของเตรียมทำอาหารนะคะ ถึงตลาดจะไม่ใหญ่แต่สินค้าที่นี่ครบนะทุกคน มาเจอไส้กรอกแล้ว โอ้โห น่าทานมากๆค่ะ ไส้กรอกที่นี่นะคะ เขาจะย่างอบแบบนี้เลย แล้วสุก แล้วมันจะมีทั้งรส รสแบบเปรี้ยวมาก แล้วก็แบบเปรี้ยวน้อยๆกลางๆนะคะ โอ้โห อร่อยมาก ชุดละสามสิบบาท ยี่สิบห้าบาท ก็จะมีร้านข้าวแกงปลาทอดนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะคะ ยิ่งดึกๆราคาเขาก็จะลดลงไปบางร้าน พอเราซื้อเขาก็แถมให้ด้วยนะ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม ก็จะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่เป็นแบบน้ำส้มคั้นสดๆที่เขาเขียนไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ทอด แล้วก็ตรงนี้อะค่ะ ทุกคนจะเป็นร้านน้ำพริกตำสดนะคะ เราเลือกได้เลย แล้วก็เลือกผัก แล้วเขาก็จะลวกให้ผักลวกให้ตอนนั้นเลยค่ะ คือเป็นร้านที่แบบเราชอบมากๆเลย น้ำพริกทุกอย่างนี่คือสั่งอะไรเขาก็ตำให้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ผักจะลวกหรือไม่ลวก ถ้าจะเลือกลวกเขาก็เลือก เขาก็ลวกให้ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นแกงเห็ดนะคะ จะเป็นอาหาร อ่า แกงสดๆเลย ร้านข้างหน้าเรานี้จะเป็นกรรเชียงปูนะคะ ก็จะเป็นใส่กล่องแบบนี้แล้วเขาก็แกะออกมาแล้วด้วย อันนี้ก็ง่ายแก่การทานนะคะ แล้วก็มีแถมน้ำจิ้มด้วย สับปะรดลูกละยี่สิบบาท เป็นลูกๆเลยนะคะ แล้วมีแบบที่เขาปลอกเปลือกแล้วก็มีนะคะ โห กล้วยเยอะมาก กล้วยหอมหวีละยี่สิบห้าบาท ที่นี่ขายผลไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีส้ม ส้มลูกสวยๆที่นี่เขาคัดเกรดนะคะ จะมีหลายร้านนะที่มีขายส้มขายกล้วยขายผลไม้แบบนี้ค่ะ คือที่นี่เข้ามานะได้ผลไม้เยอะมาก แล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะทุกคน ลูกค้าก็ยืนรอมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำ พวกน้ำอัดลมนะคะ ขายบอก คือที่นี่มีของครบจริงๆ พอเราเดินเข้ามาเนี่ย คือเป็นสับปะรดที่เขาปอกแล้วก็ราคา ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีพวกผลไม้ชุดละ ยี่สิบห้า บาทเองนะคะ กับข้าวนี่ก็ไม่แพง พอมาช่วงดึกๆอ่ะ เขาเขาจะขายให้หมดแล้วเนาะ เขาตักแล้วอะค่ะ ราคาก็จะถูกลงไปอีก ร้านนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ ที่นี่มีของกินที่หลากหลายมากๆ หมูทอดก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อืม ยังน่าทานอยู่เลย อันนี้น่าจะขายเป็นขีดๆเนาะ นี่คือบรรยากาศของตลาดโชคชัยสี่นะคะ ช่วงสองทุ่มเผื่อใครอยากจะรู้ว่าเออมาดึกๆแล้วยังมีสินค้าขายไหมนะคะ ก็ยังมีนะคะทุกคน ก็ยังมีสินค้าที่หลากหลายมากๆ กล้วยก็เยอะ ผลไม้ก็เยอะ ของกินก็ยังเยอะนะคะ บางร้านอาจจะเก็บไปบ้างแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอยู่ แตงโมชิ้นละ ยี่สิบ บาท ผลไม้ โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สำหรับโชคชัยสี่วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ แล้วก็ถ้าอยากจะให้ไปที่ตลาดไหนนะคะ แนะนำได้นะคะ จะได้ไปถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ